สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดนอนนา 20 วัตต์นะครับผม ในชุดก็จะมีแผง 20 วัตต์ครับ 1 แผง แล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ 5 แอมป์ 1 ลูก มีหลอดไฟ 12 โวลต์นะครับผม แล้วก็ตัว charger ครับ แล้วก็สายมือถือครับ สายชาร์จ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการต่อขั้นตอนการต่อนะครับผม 1นะครับ นี่นะฮะต่อแบตก่อนนะครับ ตรงกลางจะเป็นรูปแบตนะครับ คีบเลยครับผม แดงบวกดำลบนะครับผมต่อเลยนะฮะตามนี้ ต่อเสร็จเขาจะมีรูปแบตโชว์นะครับผมขึ้นมานะฮะสองเราต่อแผงเข้านะครับ เหมือนเดิมครับผม แดงบวกดำลบครับ ตามนะครับ ตามนี้ฮะแล้วเราก็มาดูจอครับผม อย่างนี้ฮะนี่คือเขาทำงานแล้วครับมีรูปแผงโชว์อย่างนี้ฮะอันนี้ผมต่อพวกสายอะไรไว้แล้ว ประมาณนี้ด้านที่3จะเป็นรูปหลอดไฟครับผม ตัวนี้เรามาต่อเอาหลอดไฟเรามาต่อได้เลยครับผม ตัว charger เขาจะควบคุมการทำงานของหลอดไฟครับผม นี่ต่อโหลด 12 โวลต์ครับ นี่ฮะกดเปิดปิดได้ครับผมตรงนี้ มันมีต่ำตัด มีตั้งเวลาบอกได้ฮะโอเคนะครับ แล้วคราวนี้ก็จะมีพอร์ต USB นะครับ 5 โวลต์คือชาร์จโทรศัพท์ได้ครับผม ชาร์จแบตไฟฉายได้นะครับ นี่ เรามาเสียบเลย test ให้ดู นี่ครับโทรศัพท์ต่อสดๆกันเลยนี่นะครับ ชาร์จเลย นี่นะฮะ นี่ฮะชาร์จได้ปกติครับผม สบายๆครับ ในชุดเราไม่ได้แถมสายมาให้นะครับ อันนี้ผมมาเตรียมไว้แล้ว โอเคนะครับ สวัสดีครับ